สวัสดีครับผมมัทธิว
กูจะตายกูจะตายพี่ตองเร็ว
วันนี้เรามาแนะนำตัวละครใหม่ของเกม
ได้มาก่อนปะ
Combat
ไม่ได้
Magic เป็นเกมที่สนุกสนานและฮิตเป็นกระแส
ไอ้ที่คอนมันมัน
เป็นเกมที่ต้องสมัครด้วย
ไม่เห็นตั้งแต่ แบบนะใช่ไหม
Google Gaming อะไรสักอย่างนี่แหละ นี่คือ skill
มันรู้สัญชาตญาณ
ของ ตัวละครใหม่ที่ชื่อว่า
หายอ่ะเอ้า
Engineer
กูว่าไอ้เชี่ยนี่แหละตัวถ่วง
skill ผมมีระเบิด ป้อมปืน เป็นอาชีพที่ใช้อาวุธเป็น ปืน ยุคโบราณกาลคือปืนอีปาสิวนะครับ
พี่ตองไม่ไหวพี่ตอง
และตัวหนึ่งชื่อชาแมนที่แปลว่า
พี่ตองมีราคาเออพี่ตอง
หมอผี เวทมนต์ที่เขาใช้คือ
กูไม่น่าไปแตก
นี่ครับ
รถกูไปแตก
ประเภทควบคุมลมฟ้าดินอากาศ
ก็เดินเข้าไปกูกูไปแตก
ประเภทโจมตีเวทมนต์ ไอเทมที่ใช้คือ คาถาเวทมนต์ไอเทมที่สองคือขวาน
กูแบบทักว่าเลยเนี่ย แก้ตัวไปก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวหาว่าช่วย
ส่วนนี้ น่าจะเป็นเอ่อค้อนมั้ง นะเหมือนค้อนแหละเออให้ดูนะนี่ไงนี่ไง อืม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  วิธีเล่นตัวละครนี้ก็คือกลิ้งหลุนหลุน
ลึกเกินพี่ตั้ม
กลิ้งหลุนหลุนตั้งป้อมปืนตรงนี้ครับ ติดตั้งป้อมปืน ปุ๊บแล้วก็ ติดตั้งตรงนี้
เออแตก
อาหากันหน่อยก็ได้เพราะว่ามันจะได้แบบ
ไม่น่าสองชุดนะ
สมดุลสมดุล
กูบอกเยอะไปไหมไง
ส่วน skill ที่ผมใช้ก็คือระเบิด
เหี้ยของเลย
เอาไว้ทำแบบว่าแบบเนี้ยแบบปิ้วแล้วก็ปุ้มนะครับ
ยับ ไม่พักไม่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 พักให้หายใจเลย
ไว้เผาไว้เผา โอ้มันไม่โดนยิงโดนยิง
มากวนคอตั้งนานแล้วป้อมหน้าแตกแล้วเนี่ย
เขายิงเขายิงกระสุนมาครับโอ้โหกระสุนแรงเวอร์น่าจะเป็นเวทน้ำแข็งนะ
โอ้โห
เวทของชาแมนเวทอะไร
มันเห็นถึงนี่เลยใช้ตั้งแต่มันเปิดแมปอะถึงนี่เลย
เนี่ยเวทเออเจ็บ เจ็บ เจ็บ โอ้ my god โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โห แต่ครับแต่เราแต่ครับหนึ่งที่หนึ่ง แล้วก็สวยสวย โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยววิ่งปิ้วปิ้ว ปิ้วโอ้โหตกตกเดี๋ยวตกใส่กันใต้
ไม่แฮกแบบก็เหมือนแฮกแบบไอ้เหี้ยตอนนี้
โอ้โหเล็งโอ้แหลกแหลกอะไรไม่รู้แหลกอะไรไม่รู้
เขาจะฆ่ากู
แหลกความละเอียดสูง
เอ้ยกูเลยมาไปใช่
โป้ง
รู้แหละฟิกเกอร์เลยอ่ะ
โป้ง โป้ง
นั่นเขาก็ตีป้อมอะไรสักโคตรเหี้ย
โป้งแล้วก็ ติดตั้งป้อมปืนโอ้โหโอ้โหเจ็บโอ้โหโอ้โหเจ็บ
โอ้โหไม่มีซีซีว่ะน่ากลัว
เอื้อ นี่ครับ ตัวละครนี้
เขาไม่มีซีซีวะ
อยู่นี่แหละ
แค่
ต่อไปก็อาชีพนี้ ซาแมนหมอผี engineer วิศวกรใช่ไหมก็ซาแมนหมอ
ถ้า คือทำ damage ไม่ได้มันหนีอ่ะทำ damage ไม่ได้มันหนีอ่ะ
เดี๋ยวให้ดู
ก็บอก
แล้วก็ยิงจิ้วจิ้วแล้วก็ปู
อีกอะ ดูดิ คือมันเล่น
แล้วก็ปล่อยนี่ เวทมนต์อะไรสักอย่าง ควบคุมในห้องอากาศแล้วก็ปิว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 แล้วก็ วับ แล้วก็ปิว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  อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยจิ้ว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  แล้วก็ปิ้ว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 ครับปิ้วปิ้ว แล้วกิ้งหลบวูวูวูโอ้โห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  แล้วก็โอ้ยนอดักแมนนอยิงอะไรมึง หมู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  โอ้ยกระโดดยิงแล้วโอ้โหแล้วก็วิ่งแล้วก็ยิงยิงยิง โอ้ยนี่ก็ใช้เวทมนต์ครับโอ้โห
โอ้ยฟิกเกอร์กับฮิวพอดีเป๊ะเลย
โอ้โหเวทน้ำแข็งเป็นจิ้ว เวทอะไรไม่รู้ยิงมั่วกันละฮะ
ไม่เกี่ยวอ่ะเอาเอาเอา
ได้ไปไข่จีเนียมมั้งสกิลนะ
เอ้ย วีล่าแม่งเก่งเกินเลยฮะไม่ชอบด่า มันเป็นเหี้ยก็ไม่รู้ หรือว่าแพ้ใหม่
ฟีเรียกอะไรเงี้ยครับแล้วก็ยิง แล้วก็ผู้เอือตายครับไหม ตั้งเป้าเงี้ยไงฮะ ตั้งป้อม
เฮ้ย เดินป้อมให้ไอ้ชายมันดึงออกมา เหี้ยด้วยเหี้ยอะไร ตีป้อมแล้วตีป้อมแล้ว ไอ้เหี้ยฆ่าอะไร
แล้วก็วิ่งเข้าไป
ถอยถอยถอย ได้
โอ้โหมัน cancel skill ครับมัน cancel skill เยี่ยม
เอ้า
ปิ้วปิ้วตุ้มตุ้ม มันใช้เวทน้ำแข็ง เป็นจอเวทน้ำแข็งนี่จริงๆโอ้โหมันเดินขันยิงเลยยิง ยิง
หนีแบบให้ หนีแบบหนีแบบ แพ้แพ้แพ้ตัว แพ้ตัวช่วงนี้มากเลยบอก
มันกอง
ก็เล่นดีไหมเทวรัตอ่ะแต่ไม่อุ่นใจถ้าไม่เล่นเนาะ
อ้าวนะเฉยฮะ
กูเล่น มันเล่นได้
นี่แหละครับ
แต่
ที่ผมแนะนำวันนี้เป็นวิดีโอสั้นๆหน่อยนะเพราะว่าผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แหละ
มันไม่อุ่นใจแค่นั้น ถอยถอยเถอะถอยเถอะถอยเถอะ
ขอบคุณครับที่มารับชมบ๊ายบาย
ถอยเถอะ